สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่น้ำตกเขาอีโต้นะคะ บริบทโดยรอบก็เป็นป่า แต่ว่า มีอากาศร้อนแล้วก็น้ำตกก็น้อยนะคะ น้ำตกก็จะเป็นแบบสีออกแดงๆนิดๆค่ะ น้ำน้อยมากแล้วก็มีกลิ่นนิดๆจากอาจจะเป็นจากใบไม้เน่าหมักหมม แล้วก็ ที่สำคัญเลยคือ คนจะทิ้งเศษอาหารทิ้งขยะ ไว้เกลื่อนมาก ทำให้ ทัศนียภาพไม่น่าเข้ามาท่องเที่ยวนะคะ ไม่ค่อยได้มีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลนะคะ ถ้าเปรียบเทียบแล้วอุทยานแห่งชาติ เฉลิมรัตนโกสินทร์ถ้ำธารลอดนี่ให้เป็นที่หนึ่งเลยค่ะ ความสะอาดความปลอดภัยเรื่องระเบียบวินัยของเจ้าหน้าที่ในการรักษา นะคะ ความสะอาดนะคะ ความสมบูรณ์ของป่าไม้ จบทริปของเขาอีโต้นะคะ รอบนี้มารอบเดียวไม่มาอีกแล้วค่ะ ไม่สวยเลย